สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอพวกเดียวกัน ตระกูลม้า
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลเช่นเคยนะครับเพื่อนๆฮะ เปิดชื่อเรื่องมาว่าเจอพวกเดียวกันตระกูลม้านะครับ ก็ช่างยันก็มีฉายาอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นม้าดอสัน <laughs> คุณม้าอาชานะฮะก็มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,660 แม่ตระกูลม้านี่ เรตติ้งสูงๆใช้ได้เลยนะครับ <laughs> เอามาว่ากันไปนะครับม้าเจอม้านะครับม้าดอสันกับม้าอาชานะครับ วันนี้ช่างยันเป็นสีขาวนะครับ แต่เปิดที่หลังนะครับ คุณม้าอาชากินตัดเข้ามาแล้ว ผมกินตัดเข้าไป <laughs> ขุนวังนอกนะครับ เอ๊ะ เขาเล่นมันขุนวังนอก เรา เอาไงดีจะเรือจะเบี้ยเอาเบี้ยไปเลย ก็เขาสกัด แต่นี้ก็ วังนอกเหมือนกันเอาวังนอกเหมือนกันเอา ก็มากดตรงกลางยังไม่มีอะไรนะไม่ได้กดขุนนะ ไม่ได้กดขุนก็เรามากดเอาเรือมากดโคนไว้ก่อน เอา ปูสามเบี้ยกินตัดเลยครับแต้มนี้นะครับแล้วก็แทงไหม เอ้ยโยนเบี้ยสูงเข้าไปเลยดีกว่าไหมหรือจะแทงดี เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ เอาเบี้ยแทง หรือจะยัดสูงเข้าไป ยัดสูงเข้าไปก็ได้ทางโคนไหลมา มันก็จะได้อย่างเสียอย่างนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า ตรงนี้เราจะเอายังไงดี ต่อเม็ดดีกว่า ได้ใจ <laughs> เอาเขากิน เอากินเรากินด้วยนี่กินเบี้ยซ้อนไปเลยเอากินด้วย เอาเขากินเรากินด้วย เขากินเอาเรากินด้วยโอ้โหแลกกันเอา คนใส่เข้าไป แหม เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ห้าโอ้ ทำไปทำมาเสียเปรียบเบี้ยไปอีกหนึ่งตัว <laughs> เอาไม่เป็นไรครับ เอาเรือมา กดขุนไว้ก่อนเลย นะ แต้มนี้โจมตีเขาเลย มา แล้วนะ ไม่โดนเบี้ยตรงไหนเนี่ย กดไว้เลย จะหลบไหม โอ้โหก็ไม่หลบด้วยครับเพื่อนๆนะ ถ้าไม่หลบแต้มนี้ก็มา แต้มบุกช่างยันนี่จะมีอะไรมั่งไหมนะ โอ้ผมเห็นตาลูกคาดนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นปะ เราโดดม้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยตรงนี้มันเป็นตาลูกคาดเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาไว้นะ หาไว้ใช้ หาไว้ใช้ เขายังไม่มีอะไรอยู่แล้วนะเราก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน ไปคั่วพองนะ <laughs> คั่วตำแหน่งลูกค้าไว้ก่อนไม่ใช่เอาม้าไปจับ คนเขาก็ได้ เอาละครับแต้มนี้นะฮะ เขาจะใช้เรือนะเราต้องดูว่าเรือเขามีสองลำจะมาตีลุกเราไหมอะไรเงี้ยเราต้อง คิดให้รอบคอบนะครับเพื่อนๆนะ อย่าไป เคล็กประมาทนะครับ นะ ที่แพ้มาก็ประมาททั้งนั้นแหละครับนะฮะ ความรู้ถ้า ไม่หนีกันนะ ไอเดียพอๆกันถ้าไม่ใช่เซียน ก็น่าจะพอเล่นกันได้อยู่นะครับ นะ แต่นี้ ช่างยันก็คิดดูแล้วนะครับ เราเป็นรองเขานะแต่ว่า พื้นที่ตำแหน่งก็ยังพอสู้กันได้นะครับ แต่นี้ผมก็ ต่อเรือไปเลย โอ้ต่อเรือแต้มนี้เขา ได้ทีเดินขึ้นมานะใช้โกนขึ้นมานะ เพราะว่าแต่ใจจริงๆอ่ะผมบอกตรงๆเลยนะเพื่อนๆนะ หาเสมอนะกินเข้าไปเลยกวบครับหาเสมอก่อน เราไม่ต้องเอาอะไรมากเราหาเสมอนะเพราะเราเป็นรองเบี้ยเขาแล้วนะครับ นะเพื่อนๆนะ หมากรุกเป็นรองเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าเบี้ยตัวหนึ่งโคนตัวม้าตัวนะ เราพยายามนะครับอย่าไปผีผามให้มันมากมายนะ ก็หาเสมอไว้ก่อนประมาณนั้นเลย ตอนนี้เราไปลองแล้วก็อย่าไปคิดเอาชนะเขามากมายนะแต่ถ้ามีจังหวะมีทีเดินนะครับแล้วก็ เป็นจังหวะของง่ายๆเข้าโจมตีได้เป็นชุดๆนะเอาจัดไปที่อย่างนั้นนะอย่างนั้นเราก็จัดไป แต่แต้มตรงนี้ เราก็ระเบิดนะระเบิดเบี้ยว ทิ้งไปเลยเอากินเข้ามา เราก็กินออกไปฮะ ออกไปนอก ก็เดินได้สวยนะแต้มนี้เขาเดินได้ดีนะแต่ว่า เราก็ ไม่ได้กลัวนะ ตรงนี้เราก็ไม่กลัวอยู่แล้วเอามากด กดโคนเขามีปัญหาไหม มีปัญหาอ๋อเราสองคนอ๋อเรามีสองคนเนี่ยโอ้โหนับตัวผิดเพื่อนๆครับโทษทีนะ เอา มาแต้มตรงนี้นะครับโอ้โห เอาละ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ลุยกันสิ เอาเรือมากดไว้ก่อน ผูกไว้ก่อน เอาเมื่อกี้ผมนับตัวผิดนะ ผมดูตัวผิด ตำแหน่งนี้ก็ยังไม่พ้นลูกคาดนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมม้าเราจ้องจะตีลูกคาดอยู่นะครับ เขายังไม่พ้นนะ แล้วก็โคนด้านขวามือเขายังไม่ได้ใช้ด้วยแต่เขาหลบตาลูกคาดแล้ว เขาหลบตาลูกคาดก็ใส่ม้าเข้าไปโคนแทงม้าเข้าไปเลย ม้าต้องหนีนะม้าหนีไปจับ โคนอีกไหม นะม้าหนีไปจับโคนเราถอยโคนกลับมาต่อโคนดีไหมอะไรแบบเนี้ยนะ ก็ว่ากันไปนะ เขาถอยกลับมาหรือเราจะถอยกลับมาตั้งโซนก็ได้นะครับ นะ ก็แต้มนี้นะเขานะ จังหวะเอามาไปกินโคนเรานะครับ เราก็มี แทงม้าแล้วก็กลับไปที่เดิม ไม่กลับมาหน้าขุนก็ได้นะครับนะ เขาก็เดินยึกยักยึกยักเราก็เดินยึกยักมั่ง เอาอย่างไงดีแล้วอย่างเงี้ย ไม่เดินอีกทีสองทีมันก็จะเสมอกันนะ ว่าแล้วก็ ผมว่าโคนยัดเข้าไปเลยไหม ไม่อยากเสมอนะครับเพื่อนๆนะ มันไม่สนุกไม่เร้าใจ หรือจะกลับมาที่เดิม ก็ได้อีกนะ <laughs> เขาก็เดินมาที่เดิมอีกอ้าว โอ้ยแต้มนี้ก็ไม่เดินที่เดิมนะครับโอ้โหนึกว่าเดินที่เดิมนะเสมอก็เสมอไปนะ แต้มตรงนี้ เราจะเอายังไง โอ้ผมเห็นไอเดียนะครับเพื่อนๆนะ ผมจะ แทงเข้าไป เขาก็แทงขึ้นมาแล้วก็อ้าวแทงเบี้ยตัวนี้เข้าไป เขาแทงขึ้นมาเนาะ กินอ้าวเขากินเขากินโอ้กินเรากินด้วยครับนะ เราก็เปิดให้เรือเราไปโจมตีขุนเขาได้เรากินครับ แต่ยัง ดูแนวทางว่าจะไปยังไงต่อดีนะฮะ กินด้วยโอ้โหขุนเขายังไงดี เรือเขาตีลูกไหม หมาก็ยังมาไม่ได้โอ้เขาหลบไปเลยนะ หลบไปหลบไปแต้มนี้เราก็ ยันโคนเข้าไปเลยโอ้โหได้พื้นที่อ้าว เขามาเขาทิ้งเบี้ยนะครับเพื่อนๆนะ โอ้ทิ้งเบี้ยเราจะกินไหม เราจะกินดีไหมเอ่ย คนเขาจะขึ้นมาไหมเขาจะต่อไหมอะไรเงี้ย ดูให้เยอะนะครับดูให้หลากหลาย แต่ตรงนี้ผมดูแล้วมันไม่มีอะไรก็กินเบี้ยไปก่อนกวกกับใบ ตำแหน่งนี้เขาจะมาตีลูกค้าเราใช่ไหม เขาตีลูกแต้มนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะ ดูแล้วก็ ขยับขยายตัวไหนดีนะ เอาต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปอ้าวแต้มนี้มาเขากินเรือมาอย่ารีบอย่าร้อนนะครับไม่ต้องตกใจ แล้วก็กินเอา ขุนกินเรือเข้าไป เขาก็ใช้คนกินเราก็ได้หงาย โอ้เขาตีลุกแต้มนี้เราก็ขึ้นไปติด เอ๊ะ เรามีสองคนอ๋อ ไม่หนีกันครับพอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้โห ตรงนี้ เขาขึ้นมาจะกินเบี้ยใช่ไหมถอยมากินเบี้ย ไม่ได้ไม่ได้นะเราก็หมุนมั่ง วนตัวก่อน ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะก็คือตัวเท่ากันนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะผิดกันที่ตำแหน่ง เราก็ต้องพยายามหาตำแหน่งให้ดีกว่าเขานะ เขาก็พยายามหนีใช่ไหม ไปเลยครับแต้มนี้ก็ ต่อไปเลย ต่อไปเลย ต่อไปโคนก็ขาดด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม โคนก็ขาดด้วย แล้วโคนเขาก็กลับไม่ได้ด้วยโอ้โหกินเข้ามาเราก็กินเข้าไปโอ้โหบี้โคนเข้าไปอีกโอ้ยโคนไปไหนล่ะครับ โอ้เสียโคนเลยครับแต้มนี้นะ คุณอาชานะครับ เอาละครับ ได้เปรียบตรงนี้นี่เอง นะ เขาต่อมากินเลยนะฮะเอาโคนกินแล้วก็กินโคนอีกตัวหนึ่งได้นะครับ อ๋อเขาแทงลุกแล้วก็กินแล้วครับ ไปไม่ได้นะครับ ขึ้นไปขุนขึ้นไป ก็ต่อมาก็โอ้แต้มนี้ก็ กินเข้าไปนะครับเอ้ยลุกเข้าไปดีกว่าลุกไปก่อนทีนึง แล้วก็ ยังไงดี เขามาปลุกแต้มนี้ไม่เข้ามาเขาก็กินก็กินหงายแล้ว ขุนขึ้นไปก็ได้ โอ้ เขาก็ยังไม่ยอมกินนะกินก็ได้นะครับเพื่อนๆนะแต้มนี้กินเข้าไปเลยกินลุกเข้าไป นะแล้วก็เดี๋ยวใช้โคนกลับมาตั้งทรงนะครับก็ น่าจะ พอนะ พอทำแทง โคนเข้าไปขึ้นไป ขุนปะเอาขุนไปครับ มาให้มาเอกแทงโคนใช่ไหมแทงลุกเข้าไป ก็ติดเอาก็แทงลุกเข้าไป ลงมาเอาขุนขึ้นไป เอาขุนขึ้นไปแล้วก็ขุนบี้เข้าไปบี้เข้าไปเขาออกมาไม่ได้นะลุกจนนะครับ ออกมาไม่ได้นะฮะแต้มนี้ ก็ต้องเข้าไปด้านในอยู่ดี นะครับ ไปครับ ไล่เข้าไป บีบเข้าไป เขาโดนไป ขุนบีบเข้าไปอีก เอาขุนบีบเข้าไป นะ เอาขุนเข้าไป นี่ไม่เอากินเบี้ยด้วยนะ <laughs> นะ มันเป็นทีหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ มันก็เอาโคนเข้าไป เอาขุนมาซะอย่างนั้น เอาขุน โทษทีครับ เอากินเบี้ยเข้าไป เสียไว้ตาเดิน <laughs> เอาโขนเข้าไปอีก เอาไม้มาแบบนี้ อ๋อ ขัดอับไม่ได้นะครับ เอาขยับไปทีนึงก่อน ขยับไปทีนึงก่อน ขยับอะไรดี ขุนแล้วกัน ก็ออกไม่ได้ เอาหงายลุกเข้าไป โอ้โห คุณอาชานี่ แน่นอนนะครับ ตระกูลม้านะครับ นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ดีดทุกคน <laughs> ช่างยันยังดีดเลยอะฮะ เอา นะ เดินทำเป็นทีด้วยนะครับ ทำที ทำทีจังหวะทีเดินด้วย เอาแล้วอย่างนี้เขากินเข้าไปก่อน ยังไม่มีอะไรก็หลบเข้ามา แล้วทำไง ทำไงดี ทำไงดี โอ้ เอาคนมานี่ เอากันไว้ แล้วก็เอาขุนขึ้นไป ขุนขึ้นไป เขาเดินว่า เอาเดินเบี้ยเป็นทีไปทีนึง แล้วก็ลุกจนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กรุณานะฮะ ช่างยันขอร้องแหละนะ ช่วยกดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทิ้งท้ายทุกๆคลิปนะครับ รบกวนนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ เป็นกันเองนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านมาคอมเมนต์นะครับ พูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย